สวัสดีครับ พบกับ EXquack Channel นะครับ และตอนนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Arknights นะครับผมมาต่อกันที่ด่านที่ 3 ของอีเวนต์กันเลยนะครับ ก็จะเป็นด่าน SWEV 3 นะครับ ทีมก็ยังคงเป็นทีมเดิมนะฮะ มาตรฐานไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไป ลุยกันเลย
みんな
เริ่มแรกก็แวนการ์ดก่อนหนึ่งตัวครับผม
リラックスしてていいからね。
ครับแวนการ์ดตัวที่2ครับ
一気に片をつける。
ตามด้วย snipe นะฮะ
どけ。
私は一歩も引きません。
แล้วก็ healing ตัวหนึ่งเอ้ย medic ตัวหนึ่ง
集中。
ถัดมานะครับ ลง snipe ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับช่วยเร่ง
ううん、
damage
聞いてるよ。
どけ。
ทีนี้ข้างบนเนี่ยสังเกตจะมีตัวเรดาร์นะฮะ เอา
絶対許しません。
เวลต้าไปตัดเกมก่อน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถค้นหาแนวยิงด้านบนของเราที่แอบซ่อนอยู่ในพงหญ้าได้ครับซึ่งจะเป็นปัญหามาก
私の武器、誰にでも扱えるわけではない。
ถัดมานะครับ ลงแคทมู
ここにいたのね。
ก็เรียกเบลต้ากลับนะฮะ
ご命令は。
ตามด้วย medic ตัวหนึ่ง
治療の準備だ。私の武器は
นะครับด่านนี้จะมีกิมมิค
誰にでも扱えるわけではない。
ほう。
เรดาร์นะครับ เอาไว้ค้นหาตัวที่มุดอยู่นะฮะ ซึ่งถ้าจะใช้งานต้องจ่ายค่าคอร์ส10 ทีนี้ก็จะมีตัวเรดาร์อีกตัวหนึ่งแล้วก็กราเวลไป
ここにしようっと。
ช่วยกันดัก จะเป็นเลสหรือจะเป็นกาดตัวอื่นก็ได้นะครับผมตรงนี้ ทีนี้ก็เปลี่ยนแวนการ์ดเป็น Defender นะฮะ
警戒態勢を維持します。どけ。
手加減はしませんよ。
อ้าวแย่แล้ว
オラオラ。
เรดาร์ไม่ตาย
どうする？
ファイヤーブレイズインフェルノ。
手加減はしませんよ。
慌てないで。何やってんだ。
絶対許しません。
ครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ พลาดไปหน่อยฮะ สไนตายตัวหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร
クリア。
โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ
全ターゲットを死滅。
ก็สำหรับ ด่านนี้นะครับ ก็ไม่ยากอะไรนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ